สวัสดีค่ะ ขออภัยนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with CEO ค่ะ น่าเกลียดมากเลยอ่ะมาเปิดรายการตอนที่ทานอยู่ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เรื่องราวที่นายจะพามาพูดคุยกับ ซี อี โอ เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหล่าชามก๋วยเตี๋ยวเหล่านี้แหละค่ะ นายพาคุณผู้ชมมาที่ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อชามค่ะ ซึ่งก็จะเห็นนะคะว่ามีหลายสาขาทั่วประเทศเลย ที่นี่เป็นแฟรนไชส์คุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ก็นั่งๆไปเรื่อยๆแนนมาตั้งแต่ช่วง สิบโมงค่ะ คือต่อชามจริงๆ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเขาแทบไม่ต้องปรุงเลยทีเดียวนะคะ คือที่ทานอยู่เนี่ย อันนี้ไม่ได้ปรุง อร่อยมาก รับประกันความอร่อย เดี๋ยวไปถามดีกว่าค่ะว่าจุดเริ่มต้นของแนวคิดธุรกิจนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นมาจากอะไร และหากคุณผู้ชมอยากจะซื้อแฟรนไชส์ไปเป็นของตัวเองเนี่ยไปทำธุรกิจนี้จะทำได้อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปพบกับคุณย้อยค่ะ เจ้าของไอเดียกันเลยค่ะ ส่วนแนนขออนุญาตเล่นชามนี้ให้หมดก่อนละกันนะคะ ไปหาคุณย้อยกันค่ะ คุณผู้ชมอิ่มแปร่เลยค่ะ ตอนนี้คือบอกว่าไม่ไหวแล้ว เราก็เลยคิดว่าเอาเวลานี้เนี่ยมานั่งพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยทานต่อ เพราะมีหลายเมนูจริงๆนะคะ พบกับคุณย้อยชัยพัฒน์พลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของแนวความคิดที่นับวันสาขาก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆ ตอนนี้นี่คือหลายสาขามาก
มากแล้วมากกว่าหกสิบสาขาทั่วประเทศแล้วครับผม
เมื่อกี้เนี่ย มากกว่าหกสิบแล้วเหรอคะ
ครับผม
ส่วนมากนี่เป็นสาขาที่อยู่มานานๆแล้วก็ยังอยู่ไม่ได้แบบว่าเริ่มใหม่ใช่ไหมคะ
เอายังอยู่ครับแล้วก็ขยายอัตราเติบโตก็ขยายไปเรื่อยๆ
เห็นบอกว่าเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เยอะเลยเหรอคะ
ตอนนี้ เยอะเลยครับ
แนนนันคิดนะว่ามันยากกับการทำแฟรนไชส์นิดนึงเพราะว่าน้ำซุปจะต้องรสชาติประมาณนี้ เส้นจะต้องประมาณนี้ต้องควบคุมคุณภาพ เพราะว่าแม่ค้าแต่ละมือไม่เหมือนกันไง
ถูกต้องครับ
แล้ววันนี้วิธีของการทำให้มันอยู่ยั่งยืนขนาดนี้คืออะไรอะคะ
เออ แฟรนไชส์เตี๋ยวเรือต่อชามของเราเนี่ยมีสโลแกนอันหนึงว่าใครทำก็อร่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราจะมีสูตรเอ่อสูตรสำเร็จเอ่อมาตั้งแต่น้ำซุปนะฮะก่อนที่มาเป็นน้ำซุปเนี่ยเราก็จะมีเอ่อน้ำซอสสมุนไพรสำเร็จรูปเมื่อนำไปผสมในน้ำซุปในในน้ำที่จะต้องทำซุปเนี่ยในปริมาณที่กำหนดแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
ก็จะออกมาอร่อยเหมือนกันทุกหม้อคือใครใครทำก็อร่อย เมื่อผลิตออกมาเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วเนี่ยรสชาติของมันเนี่ยเราจะมีน้ำปรุง
อ๋อ ค่ะ
พิเศษสูตรพิเศษของเราเมื่อใส่น้ำปรุงก็เราไปเพียงช้อนเดียวก็อร่อยเลยถึงกับขั้นว่าไม่ต้องปรุงนะ
ไม่ต้องปรุง กว่าจะได้น้ำปรุงมานี่ต้องผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะกว่าจะได้รสชาติดีขนาดนี้
แล้วครับในโอ้โหตั้งแต่ เริ่มมันมาตั้งแต่นู่นนะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผม
อ๋อ
นะฮะตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มต้นจากร้านเล็กๆก่อนมีแค่แค่เจ็ดโต๊ะเองที่อยุธยา
ค่ะ อือหือ
นะต่อมาเนี่ยเราก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆจนได้ได้ เอ่อ ได้สูตรที่คงที่นะฮะได้สูตรที่คงที่นะคือคือสูตรของเราแล้วในสโลแกนที่ว่าเจ็บจัดจ้านแล้วเนี่ย
ที่เฉพาะของเรา อ่า
นะฮะเมื่อเปิดตัวออกไปเนี่ยที่ผู้คนมาชิมเนี่ยหลายท่านเนี่ย มาขอสูตร
ขอซื้อเฉพาะตัวซอส
อ่าอยากซื้อสูตรอะไรของเราเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เสร็จปั๊บ เราไม่ขายดีกว่าไหมเราพัฒนามาเป็นเรื่องของแฟรนไชส์ดีกว่า
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ช่วงเวลานั้นคือกำลังเริ่มเริ่ม
เริ่มเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นนะ
เริ่มต้น
ยังไม่กี่สาขาเองครับ
อือฮึค่ะ
อะไรคนที่จะทำ แฟรนไชส์ดำเนินการแฟรนไชส์ต่อไปได้เนี่ยต้องมีใจรักในเรื่องของ การค้าขายนะฮะแล้วก็เดินตามเดินตามกฎของแฟรนไชส์อย่างเคร่งครัด
อืม เดินตามนี่แหละคำนี้
อ่า ใช่ครับ
คือคนบางคนหรือว่าใครเขาชอบถามนั้นว่าเฮ้ยทำแฟรนไชส์เนี่ยเห็นนายไปสัมภาษณ์แฟรนไชส์หลายที่เอ๊ะเขาอยู่กันได้ยังไง ฉันอยากทำบ้างทำยังไง
ใช่ครับ
Key Success มันคืออะไรอะคะ
ใช่ก็คือหลายท่านที่บอกว่าพอที่จะคุ้นเคยกันนะครับผมก็จะบอกว่าเออคุณไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วผมคิดมาให้คุณเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณเดินตามผมอย่างเดียวนะฮะ
อือฮึ
ครับก็ทางทีมงานของแฟรนไชส์ก็ช่วยดูแลผมทุกเรื่องนะครับตั้งแต่เรื่องวัตถุดิบแล้วก็เรื่องคนเพราะคนของผมยังไม่พร้อมที่จะทำก๋วยเตี๋ยวใช่ครับเขาก็ส่งทีมงานเข้ามาช่วยสอนวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวให้ถูกต้องนะครับก็อย่างดูตรงนี้ก็คือจะมีทีมงานของของทางต่อชามเขาช่วยดูแลครับ
ค่ะ
ครับผมก็จะบอกว่าเออคุณไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วผมคิดมาให้คุณเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณเดินตามผมอย่างเดียวนะฮะ
อือฮึ
หลายท่านเนี่ยบางทีกังวลใจว่า ทำไม่เป็นไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เคยทำอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
ไม่ต้องกังวล
อ่า
เรามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะฮะไปสอนวิธีการทำทุกเมนูที่เห็นเนี่ยนะครับให้ถึงที่เลยครับผมเป็นเวลาสามวัน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ สามวัน
เอาเอาจนเป็นนะฮะมาเรียนกี่ท่านก็ได้
อือฮึ
เราไม่จำกัดครับ
อย่างน้องๆเหล่านี้ที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยก็คือทางด้านของแฟรนไชส์ซีเป็นคนจัดหามาถูกไหมคะ
ใช่ จัดหาเราจะฝึกก่อนที่จะมาลงประจำร้านด้วยซ้ำ
อ๋อโอเคก็คือคนที่จะมาซื้อแฟรนไชส์เนี่ยหนึ่งก็คือคุณมีใจรักในการการค้าขายก่อนนะคะ
ครับ ถูกต้อง อ่า
อันดับสองคุณก็จะต้องมีเรื่องของคนของคุณเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
แต่ทางเราจะเป็นการสอนให้
ใช่ครับ
สามวันติดกัน
ใช่ครับ
นอกจากนั้นต้องเตรียมพร้อมอะไรอีกคะ
เตรียมความพร้อมของเรื่องของสสถานที่นะครับ
อือฮึ
เรื่องของสถานที่เนี่ยบางบางทีเนี่ยทางทางทางเราเนี่ยเตี๋ยวเรือต่อชามถ้าเรามีทำเลเนี่ยเราก็จะแนะนำให้แต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ อ๋อนะทำเลด้วย
เอ่อลูกค้ามีทำเลเองแล้วก็ดีแต่เราต้องไปดูก่อนนะครับว่าเหมาะสมในการเปิดดำเนินธุรกิจหรือเปล่า
อืม อืมอืม
ถ้าไม่เหมาะสมนี่เราก็ไม่แนะนำที่จะให้ลูกค้าท่านนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อเปิดกิจการพวกนี้เพราะว่ามันมีการเสี่ยงครับผม
สำคัญเนาะ ราคาของแฟรนไชส์ไม่ดีกว่าคือถ้าใครสนใจตอนนี้คืออยากจะซื้อแฟรนไชส์ทางนี้คือราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม เอ่อก่อนจะถึงราคาเนี่ยผมบอกว่าแฟรนไชส์
ค่ะ
เอ่อเตี๋ยวเรือต่อชามของเรามีอะไรบ้างแฟรนไชส์เตี๋ยวเรือต่อชามของเราประกอบไปด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือต่อชามกับลูกชิ้นปิ้งต่อไม้
อ่าฮะ ค่ะ
นะฮะรวมอุปกรณ์มาตรฐานในการดำเนินธุรกิจ
อืม
นะฮะมากกว่า ยี่สิบเก้า รายการ
อืม
ตั้งแต่ป้ายชื่อร้านเคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวชุดเตาแก๊สจานชามช้อนตะเกียบโต๊ะเก้าอี้
อืม นี่มันครบแล้วไม่ใช่เหรอคะเนี่ย
<laughs> ชุดเครื่องพวงเอ้ย
อ่าฮะ
เอ่อครบทุกอย่างเคาน์เตอร์ลูกชิ้นปิ้งเตาปิ้งลูกชิ้นก็ครบเรียกว่าแทบจะ
ค่ะ
เอ่อเกิดจะมาตัวเปล่าเลยมั้งเพียงแต่ว่าแฟรนไชส์ซีเนี่ยต้องแต่ตกแต่งร้านตามเรา
อือฮึ อ๋อ
ให้เหมือนสีสันให้เหมือนเราโดยเราเป็นผู้แนะนำให้
ค่ะ เป็นเอกลักษณ์คือสีออกส้มๆไม้ๆแบบนี้นะคะ
ต้องเป็นเอกลักษณ์ครับผม ต้องเป็นเอกลักษณ์ครับ
เราเรื่องของราคาเป็นยังไงคะจะได้บอกคุณผู้ชม
ราคาโอ้ผมลืมบอกเลย
อืม
ก็หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับมีราคาเดียวนะ
ราคาเดียว
อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาท
คือราคานี้ราคาเดียวแล้วเรื่องของขนาดพื้นที่นี่จำกัดไหมคะ
ราคาเดียวครับ ไม่ไม่ไม่จำกัดเลยครับ
ใครสนใจเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เรื่องของการหาน้ำซุปเรื่องของการหาวัตถุดิบต่างๆที่นี่คือมีพร้อมสรรพอยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องครับ พร้อมสับเลยครับผม
ในราคานี้หนึ่งแสนกว่าบาทเท่านั้นหนึ่งแสนต้นๆนะคะทิ้งท้ายฝากให้คุณผู้ชมนิดนึงค่ะอยากจะฝากอะไรอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรแนนเปิดพื้นที่ให้เลยค่ะ
ถูกต้องครับผม อ่า เรื่องของธุรกิจตัวนี้นะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปสักครู่นี้เอ่อเขาเรียกว่าใครๆก็ทำได้นะครับใครๆก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จเอ่อเช่นเช่นคนที่มีประสบการณ์ในการทำร้านก๋วยเตี๋ยวมานานได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
เอ่อเดินตามที่เราที่เราเอ่อกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้นะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับเราจะคอยดูแลท่านอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะฮะไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะ
คือมีปัญหาเราเนี่ยนะฮะ บางบางสาขาเนี่ยบอกช่วยส่งครูฝึกมาอีกทีได้ไหม
ค่ะ
ดูแล้วน้ำซุปไม่ค่อยจะนิ่งนะ
อ่า
อ่าก็บอกได้ครับเดี๋ยวผมจะส่งครูฝึกไป
เพิ่มเงินไหมคะ
สอนให้อีกทีไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง
ครับผม
บริการหลังการขายรับรองว่าดีมาก
อะไรกันทำไม ถูกต้องครับผม
แต่ก็ฝากด้วยเตี๋ยวเรือต่อชามนะคะตอนนี้หลายสาขาทั่วประเทศแล้ว
ครับผม โอ้มากกว่าหกสิบสาขาแล้วครับ
นะคะยินดีกับคุณย้อยด้วยละกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับ ครับผมสวัสดีครับ
นะคะสำหรับเรื่องราวของรายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะก็ยังติดตามได้นะคะหลายช่องทางของเดิมค่ะช่องทางสำคัญนะคะคือ Facebook ค่ะ slash One Day with ซี อี โอ ที วี ค่ะวันนี้แนนแล้วก็คุณย้อยขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าข้างหน้ายังมีอาหารอีกหลากหลายมากมายทีเดียวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากลูกชิ้นก่อนโอ้อยากทานมาก
แล้วก็มีลูกชิ้นลูกชิ้นก็อร่อยครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันนะครับ น่าจะเข้มข้นดีใช้ได้ ครับ
รสชาติใช้ได้ค่ะ โอเคแล้วไงคะรสชาติโอเค อย่าเผ็ดนิดนึงนะคะ ต้องต้องต้องเอาเผ็ด เอาสำหรับคนไม่เผ็ดที่เขาเผ็ดอะค่ะอ่า
<laughs>